ไปไหมคะ สัมภาษณ์ก่อนเนาะสัม อ่ะพี่อ่ะกล้องพี่เล็กหน่อยได้ยังเอากล้องพี่เล็ก อ่ะยื่นไมค์ไปครับหน่อยครับ
ครับก็วันนี้เป็นงานเปิดตัว บัตรใหม่ครับเป็นบัตร VIZxRABBITCard นะครับผมก็เหมือนกับเป็นการนำทั้งสองโปรแกรมนะครับมารวมกัน แล้วก็สามารถสะสมคะแนนจากการช้อปปิ้งก็ทั้งจากการเดินทางนะครับเพื่อนำไปใช้แลกสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆได้มากมาย
เหมาะกับคนที่เดินทางทุกวันนี้เลยเนาะด้วย
ถูกต้องครับสำหรับสายช้อปปิ้งด้วยก็สามารถสะสมคะแนนได้ครับ
เรียกว่าตอบโจทย์แบบไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่อะไรอย่างนี้เนาะ
ถูกต้องครับผมทั้งการเดินทางทั้งการช้อปปิ้งเลยครับ
อ่ะให้ครับฝากหน่อยครับ
ครับก็ฝากบัตร VIZxRABBITCard ด้วยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ชอบการเดินทางหรือว่าชอบช้อปปิ้งนะครับก็สามารถมาสมัครบัตรนี้ได้ครับเพราะสามารถสะสมคะแนนได้จากทั้งสองทางเลยทำให้ได้สิทธิประโยชน์อะไรต่างๆมากมายเลยครับ
อ่ะพี่แก๊ปพูดถึงซีรีส์หน่อยไหมเออกำลังสนุกสนานเลย
อ่ะละ พูดถึงซีรีส์อ่ะโอเคซีรีส์
ครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้อาทิตย์นี้ก็ EP 4 แล้วก็
เออ
อย่าง 3 EP ที่ทุกคนได้ดูไปก็จะเห็นว่าก็จะมีพัฒนาการของตัวละครที่ค่อนข้างเยอะ หลังจากนี้ก็จะมีตัวละครที่ทุกคนก็น่าจะรู้แหละว่าตัวละครคนนั้นคือใครก็จะเข้ามาทำให้เกิดเรื่องราวอะไรต่างๆ มากมายทำให้น่าติดตามมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
จะหน่วงจะดราม่าจะแบบว่ายังไงไหมคะ
มีแน่ครับ
เออต้องบอกให้แฟนคลับทำใจรอไว้ไหมว่าจะต้องรออดทน
<laughs>
จะต้องรอ
ความหน่วงนี้อีกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่นานเกินรอครับน่าจะได้รับชม
เออเออเออ
อย่างซีซั่นสองมันเปลี่ยนอะไรค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ
ก็เยอะนะครับ อย่างแรกเลยก็คืออย่างตัว Type เนี่ยก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนก็คือเรื่องของความมีวุฒิภาวะ หรือว่าความ การยับยั้งชั่งใจ หรือว่าการควบคุมอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยตัว Type ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วย
โตขึ้น
ครับ
love scene
love scene ก็ดุขึ้นเนาะ
จัดจ้าน
โอ้
อืมดุตั้งแต่ EP แรกเลยนะ
ดุมากครับ ใช่ครับ มีดุกว่านี้ครับ
โอ้จริงเหรอ
เออ
ใช่ครับ
เออก็คือ
หลายคนวิจารณ์ว่าเหมือนหนังแบบเรตอาร์อะไรอย่างนี้เลย
อุ้ย
โอ้ย ไม่ถึงนะผมก็
ไม่ขนาด
เออ
18 บวกแล้วกัน
เออ
<laughs> แฟนคลับจะเลือดหมดตัวไหมคะ
โอ้ถ้าสำหรับผมผมว่าน่าจะนะครับ
อ่า
เพราะว่ามันค่อนข้างดุเดือดนิดนึง
อืม <laughs> ก็เลยติด
คือจะมีเยอะกว่านี้อีก
มีครับ
อืมก็เลยติดมาในชีวิตจริงเห็นอีเวนต์ก่อนหน้านี้มีกับหอมแก้มอะไรกันเกิดขึ้นยังไงลูก
อ๋อ
เออเออ
<laughs>
มัน
คืออันนี้อิง
พอ
เป็น
มาจากในซีรีส์ไหม
คำถามนี้เสียงดัง อะไรนะครับ
อิงมาจากซีรีส์หรืออะไรไง
ไม่ก็คือเหมือนกับว่า วันนั้นน่ะมีพี่คาโตะกับพี่แทนเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็หอมแก้มโชว์กันเขาแบบเนี่ยสนิทกันน่ะ
จ้ะ จ้ะ อืม ค่ะ
ต้องหอมแบบนี้เนี่ยพี่น้องกันสนิทกันต้องหอมแบบนี้ผมก็เลย
เออ อืม
โชว์ความสนิทบ้าง
โอ
แล้วพี่มิวเขาเลยโชว์ความสนิทคืน
้ แต่เราแอบตกใจนิดนึงว่าแบบเหมือนมาไม่ทันตั้งตัวอะไร
ใช่เพราะตอนแรกผมตอนที่พี่เขาหอมผมมาคือผมกำลังดู
เออ
ไอ้พี่คาโตะกำลังเล่นอยู่แล้วอยู่ดีพี่ก็หันมาหอมว่า
อืม
เฮ้ย ตกใจ
เออเขินหรือชินมากกว่ากันคะ
เอาจริงๆผมว่าในซีรีส์มัน
มันมากกว่านี้
เยอะกว่านี้ <laughs> ค่อนข้างเยอะเลยนะอันนี้ผมว่า basic ครับ basic
เออ
เออ เรียกว่าอาจจะชินแล้วอะไรเงี้ยที่พี่เขาด้วยเออ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วเราต้องแบบเวลาไปออกงานคนจะคาดหวังเรื่องพวกนี้ไหมเวลากลับรู้สึก
อ
เวลาต้องมีซีนืจิ้นฟินอะไรอย่างเงี้ย
ม เอาจริงๆผมว่าเหมือนกับเราแค่ใช้ความเป็นธรรมชาติของตัวเองแล้วเราอยู่ด้วยกันแบบด้วยความแบบน่ารักเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยพี่แฟนคลับก็น่าจะ
เออ ค่ะ
ชอบแล้วเพราะว่าเราก็ไม่ได้ประดิษฐ์อะไรเราก็เป็นตัวของตัวเองกัน
อืม
อืม
น้องกลัฟล่าสุดพี่มิวเข้าโรงพยาบาล
พี่มิวแบบเข้าโรงพยาบาลป่วยลูก
อ๋อ ใช่ครับก็ เมื่อคืนทักไปแล้วแหละแต่ว่าเหมือนกับว่าผมทักไปดึกหน่อย <laughs> พี่เขาก็เลยหลับไปแล้ว
อืม
อืม
แล้วพี่เขาเพิ่งมาตอบตอนเมื่อเช้าเพราะว่าประมาณว่าแบบเหมือนกับพี่เขาพักผ่อนน้อย
เออ
เขาก็เลยวูบครับ
งานหนักเนาะแบบนอนน้อย
ใช่พี่เขาออกแบบเขาเรียกว่าอะไรร้องเพลงตามงานอะไรต่างๆเงี้ยค่อนข้างเยอะแล้วด้วยอย่างงานวัน
เออ
Cat อย่างเงี้ย Cat Expo เขาก็มีฝนตกด้วยพี่เขาไปตากฝนมา
อืม จริงๆกับคอยเตือนหรือว่าบอกเขายังไงบ้างเรื่องการทำงานพักผ่อนหรือว่าอะไร
เอาจริงๆก็พูดตลอดนะครับแบบตามแบบไลฟ์หรืออะไรพวกเนี้ยก็อยากให้พี่เขาแบบรักษาสุขภาพตัวเองด้วยเพราะว่าพี่เขาก็งานเยอะ
อืม เออ
เหมือนว่าเวลาพักผ่อนเขาก็ไม่ค่อยมีด้วยเราก็อยากให้พี่เขารักษาสุขภาพ
อืม จริงๆพี่มิวดูแลตัวเองดีไหมคะสำหรับเราที่สนิทกัน
พี่เขาก็เป็นคนที่รักษาตัวเองระดับหนึ่งนะแต่ว่าอาจจะด้วยแบบเรื่องงานอะไรอย่างงี้ที่แบบทำให้เวลาพักผ่อนและบวกกับที่พี่เขาไปตากฝนมาในงาน
อืม เออ
Cat ล่าสุดด้วยทำให้แบบอาจจะมีไข้ป่วยนิดหน่อย
แล้วอย่างตัวกัฟเองก็ไม่เบางานก็เยอะไม่เบาเราดูแลตัวเองยังไงคะ
เห็นว่าน้ำหนักลด
ดูแลตัวเองยังไงเหรอครับ <laughs> ก็นอนแหละครับก็พักผ่อนพยายามพักผ่อนหาเวลาพักผ่อนให้เยอะที่สุดครับ
เออ
อย่างเราก็โหมงานหนักน้ำหนัก
อย่างล่าสุดนะเหมือนน้ำหนักลดไปด้วยครับ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ขึ้นเริ่มขึ้นกลับมาแล้วครับจากตอนแรก
อืมอืม
ผมประมาณ68ผมลงไปเหลือประมาณ65ครับ
อืม เออ
ตอนนี้ก็กลับมาประมาณขึ้นมา66แล้ว ครับ
อย่างแฟนคลับเขาเป็นห่วงอะไรขนาดไหนเกี่ยวกับสุขภาพอะไรของพวกเราทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
เห็นมีแฮชแท็กให้กำลัง
ใช่
เออให้กำลังใจกัน
ก็ดีใจครับเพราะว่าเราก็มีโอกาสได้เข้าไปอ่านด้วยเราก็แบบพี่แฟนคลับเขาก็เป็นห่วง
อืม
ก็ดีใจครับที่แบบมีพี่แฟนคลับเป็นห่วงเรา
พี่กัฟจะเอาอะไรไปเป็นของเยี่ยมพี่มิวดีคะ
อืม
เอาตัวไปเอาใจไปเอาอะไรไป
ส่งใจไปแล้ว
โอ้
ส่งใจไปแล้ว
ก็น่าจะหายป่วยแล้วแหละเร็ว
ก็เดี๋ยวบ่ายนี้พี่เขาออกโรงพยาบาลแล้วแล้วเห็นได้ยินว่าเดี๋ยวพี่เขาต้องรีบไปทำงานต่ออีก
ๆอ่า เออ
ก็คือก็อยากให้พี่เขารักษาสุขภาพแหละเพราะว่างานมันเยอะครับ
อืม จ้ะโอเคไหม
เอาครับ อัปเดตคอนเสิร์ตเดี่ยวของเรานิดนึง
อืม
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเดี่ยวใช่ไหมครับก็ในวันที่6ก็จะจัดงาน fan meeting ครับจะเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรก ที่เป็นแบบเดี่ยวแบบเต็มรูปแบบครับ
อืม
ตอนนี้เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วครับการซ้อมอะไรต่างๆ
แต่ว่าซ้อมก็ตอนนี้ก็มีซ้อมเต้น เฮ้ยผมพูดได้ไหมเนี่ย
ได้โป๊ะอีกแล้วเหรอลูก
ได้ เพราะ
ยังไง
มาแล้วครับ
ขออีกก็พูดได้
พูดได้พูดได้ไหม
ก็นั่นแหละครับ
เออ
ก็กำลังซ้อมๆอยู่ครับตอนนี้
เออ มีพิเศษอะไรไหมคะ
เซอร์ไพรส์อะไรมีไหม
มีแน่นอนครับก็อยากให้ไปเจอกันเยอะๆครับในวันนั้น
เออ อืมอ่ะโอเคมีอะไรอีกไหม
บัตรเต็มหมดทุกที่นั่งแล้วเนาะ
ใช่ครับบัตรไลฟ์หมดยังครับ หมดแล้วบัตรไลฟ์หมดแล้วครับ
เออ โอเคไหมคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ